ร้านพูลลูนยางแตกนะคะ ขออภัยนะคะ มามืดอีกแล้วนะคะ ไม่ทันนะคะ พยายามจะถ่ายตอนกลางวันให้ชมนะคะ เตรียมไม่ทันเลยนะคะ นี่ค่ะ อัปเดตล้อมือสองนะคะ เข้าอีกแล้วนะคะ ราคาหลักพันเหมือนเดิมค่ะ เริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย สี่พันเก้าร้อย เลยนะคะ นี่ค่ะ มาเริ่มชุดแรกค่ะ รอบนี้ได้แม็ก SSR ค่ะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกนะคะ สีเทากันค่ะ ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นเลยนะคะ มีเข้าหนึ่งชุดนะคะแม็ก SSR ค่ะนะคะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ ลูกค่ะ นี่เลยนะคะ แปดจุดห้าสี่ วงนะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ยางตีแถมไปเลยค่ะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ ใครหาสเปคกว้าง แปดจุดห้า หลักพันรีบเลยนะคะ ชุดนี้ได้แม็ก SSR ด้วยค่ะ ใส่รถห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ นะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ นี่เลยนะคะ ดอกยางนะคะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ แม็กเวลค่ะ เป็นล้องานหนุ่มเม้งนะคะ ออฟลึกเลยนะคะ นี่ค่ะ ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ ยางแนทด้วยนะคะ ยางหน้า สองหกห้า สี่สิบ สิบแปด คู่หลัง สองเก้าห้า สามห้า สิบแปด ดอกยางแน่นๆ ใช้ยาวๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ ดอกยางแน่นๆ แบบนี้เลย ฝาดุมตรงกลางนะคะ ฝาดุมตรงกลางครบเลยนะคะ ล้องานหนุ่มเม้งนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ฟังไม่ผิดนะคะ แม็กเวลออฟลึกล้องานหนุ่มเม้งยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ แม็กเวลค่ะ ใส่ล้นหกลูกนะคะ ล้อเงาๆเลยค่ะ เหมือนเบิกใหม่เลยนะคะ ชุดนี้ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ดอกยางแน่นๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ ดอกยางแน่นๆเยอะๆแบบนี้เลยค่ะ ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ นี่ค่ะ สวยมากนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีแม็กเวลชุดนี้ค่ะ เป็นแม็กเวลออฟลึกนะคะ ยางหน้า สองสี่ห้า สี่สิบ สิบแปด คู่หลัง สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด นะคะ ปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ นี่เลยนะคะ ดอกยางนะคะ ชุดนี้ค่ะ เอาไปราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ แม็กเวลออฟลึกนะคะ หกพันเก้าร้อย บาทเลยนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ แม็กเวลงาน เค ซี นะคะ ล้องาน เค ซี ค่ะ สะท้อนแสงเงาๆอย่างนี้เลยนะคะ ล้องาน เค ซี ค่ะ ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ ดอกยางแน่นๆเลยค่ะ สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ ล้อยางสวยกิ๊บเลยนะคะ นี่ค่ะ ล้องาน เค ซี นะคะ ใส่รถห้ารูหนึ่งหนึ่งสี่ ค่ะนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเอาไปเลยนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ แม็กก้านยก เอส ยู วี กว้าง เก้า ออฟศูนย์นะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ค่ะ ปี ยี่สิบ นะคะสำหรับรถตัวเตี้ยใครอยากใส่ก้านยกนะคะ จัดให้เลยนะคะ ชุดนี้ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ นะคะรถตัวเตี้ยใส่ได้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ ที อี สามเจ็ด หยอดแดงค่ะนะคะ ที อี สามเจ็ด หยอดแดงยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ปี ยี่สิบสอง เลยนะคะ นี่ค่ะล้อสวยๆเลยค่ะ ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ นี่ค่ะ ดอกยางแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ถ่ายคร่าวๆให้ชมก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาถ่ายให้ชมอีกนะคะ ตอนกลางวัน แม็ก ที อี สามเจ็ด ชุดนี้ค่ะนะคะ ได้ยางไทยด้วยนะคะ โยโกนะคะ ปี ยี่สิบ ค่ะ ออกแนวลุยๆนิดนึงนะคะ ดอกยางนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ ยางปี ยี่สิบ นะคะ ดอกยางแน่นๆแบบนี้เลยค่ะนะคะ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ Mac อาร์ อี สามสิบ ค่ะ ยางปี ยี่สิบ นะคะ ตีแถมไปเลยนะคะ ยางหน้า สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด คู่หลัง สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด นะคะ ใส่รถ ห้า รู หนึ่งหนึ่งสี่ ค่ะนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ ด้านหลังนี้นะคะ จะเป็นราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทรวดเลยนะคะ นี่ค่ะ ห้าพันเก้าร้อย บาททั้งนั้นเลยนะคะ นี่เลยค่ะ นะคะ มาชมที่ชุดแรกเลยนะคะ ชุดนี้เป็น แม็ก ที อี สามเจ็ด นะคะ หยอดแดงค่ะ ยางเป็นตีแถมนะคะ ราคานี้นะคะ ยางหน้าสองอ่ายางจะเป็น สอง สี่ ห้า สี่ ห้า สิบแปด สี่เส้นเลยค่ะนะคะ ล้อกว้าง เก้าจุดห้า สิบจุดห้า นะคะ หยอดแดงค่ะนะคะ ล้อสวยๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ นี่เลยนะคะ ดอกยางนะคะ ยางเป็นยางปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ ชุดนี้ค่ะ Max ซี อี ยี่สิบแปด นะคะ ใส่รถ ห้า รู หนึ่งหนึ่งสี่ นะคะ ยางปี ยี่สิบสอง ค่ะนะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเหมือนกันค่ะนะคะ ซี อี ยี่สิบแปด นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ ซี อี ยี่สิบแปด ค่ะนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ใส่รถ ห้า รู หนึ่งหนึ่งสี่ นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มี Max ซี อี ยี่สิบแปด สีเทากันนะคะ ซี อี ยี่สิบแปด สีเทากันชุดนี้ยางปี ยี่สิบสอง ค่ะนะคะ เป็นล้อคอสมิกนะคะ กว้าง เก้าจุดห้าสี่ ลูกค่ะ เอาไป ห้าพันเก้าร้อย บาท ราคาเดียวเลยค่ะนะคะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะ เอาไป ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ราคาเดียวเลยค่ะ ชุดนี้นะคะ Max ซี อี ยี่สิบแปด ค่ะนะคะ ยางเป็นยางปี ยี่สิบ นะคะ ยางหน้า สองสามห้า สี่สิบ สิบแปด คู่หลัง สองหกห้า สามห้า สิบแปด นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะล้องาน เอส พี พี นะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ แม็กเวล เค ซี ค่ะ สะท้อนแสงเงาๆแบบนี้เลยนะคะ ก็เอาไป ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ แม็กเวลล้องาน เค ซี นะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ค่ะนะคะ ยางเป็นปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ นี่เลยนะคะ ชุดนี้เอาไป ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้ก็แม็กเวลห้ารูเหมือนกันนะคะ ยางหน้า สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด คู่หลัง สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด นะคะ ปี ยี่สิบ ค่ะ อันนี้ก็เอาไป ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ นี่เลยนะคะ เอาไป ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ แม็ก อาร์ พี เอฟ วัน นะคะ กว้าง กว้าง เก้าครึ่ง สิบครึ่งนะคะ นี่ค่ะ ยาง สอง สองห้าห้า ห้าสิบแปด ค่ะ อันนี้ก็เอาไป ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้ก็ แม็ก ที อี สามเจ็ด นะคะ ใส่รถ ห้ารู หนึ่งหนึ่งสี่ ค่ะ ยางปี ยี่สิบสาม นะคะ ยางหน้า สองหกห้า สี่สิบ สิบแปด คู่หลัง สองเก้าห้า สามห้า สิบแปด ค่ะ แลนเซลนะคะ นี่ค่ะ ยางแลนเซลค่ะ เอาไปราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ นี่เลยนะคะ ดอกยางค่ะ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ เซ็ต ห้าพันเก้าร้อย บาท รอบนี้มีเยอะมากเลยนะคะ ใครหานะคะ ราคาประหยัดใส่ก่อนนะคะ นี่ค่ะ มีเลยนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ ชุดนี้เป็นแม็กใบพัดขอบ ยี่สิบ นะคะ ล้องานไทยด้วยนะคะ ยางไทยด้วยค่ะ ดีสโตนนะคะ สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ ปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ดอกยางแน่นๆเลยนะคะ ขอบ ยี่สิบ นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ นี่เลยนะคะ ดอกยางนะคะ ชุดนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ แม็กใบพัดค่ะ ล้องานไทยค่ะ ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท อันนี้เป็นขอบ สิบแปด นะคะ นี่ค่ะ ดอกยางนะคะ ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ ชุดนี้นะคะ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ แม็กก้านยก เอส ยู วี กว้าง เก้า ออฟ ศูนย์ ค่ะ เป็นยางปี ยี่สิบสอง นะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ นี่เลยค่ะ ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ อาจจะถ่ายไปเร็วนิดนึงนะคะ แล้วก็มืดนิดนึงขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนกลางวันค่ะ จะถ่ายให้ชมอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่อาจจะไม่ได้เอาลงมาเรียงแบบนี้นะคะ แต่ว่าจะถ่ายให้ชมตอนกลางวันอีกรอบหนึ่งค่ะ ชุดนี้นะคะ แม็กก้านยก เอส ยู วี นะคะ กว้าง เก้า ออฟ ศูนย์ ค่ะ ยางไทยดีสโตนปี ยี่สิบสาม ค่ะ ใครหายางสวยๆ ดอกแน่นๆ ต้องจัดเลยค่ะ ชุดนี้นะคะ เดี๋ยวมาถ่ายทางแสงให้ชมนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางแน่นๆเลยค่ะ ปี ยี่สิบสาม นะคะ ก้านยก เอส ยู วี กว้าง เก้า ออฟ ศูนย์ ค่ะ หลักพันนะคะ เอาไปอยู่ที่ แปด พันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้ค่ะ การยก เอส ยู วี ล้องาน Full Max ค่ะนะคะรัดด้วยยางนิโตะค่ะใครหานะคะล้อสีนี้นานๆทีเข้านะคะรัดด้วยยางนิโตะค่ะสองหกห้า หกสิบ สิบแปดปียี่สิบดอกยางแน่นๆเลยนะคะนี่ค่ะสวยมากนะคะสีนี้นะคะราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้นะคะก็เป็นแม็กก้านยก เอส ยู วี กว้างเก้าออฟศูนย์ค่ะยางปียี่สิบเอ็ดนะคะสองหกห้า หกสิบ สิบแปดค่ะนะคะเอาไปราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ ด้านในมีให้เลือกอีกเยอะเลยนะคะ แม็กเวลออฟลึก เอ็น ห้า อย่างนี้นะคะเอาไป เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ นี่ค่ะ ที อี หยอดแดงห้ารูนะคะเอาไป หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ ด้านหลังนี้ก็มีอีกนะคะ นี่ค่ะ ชุดนี้นะคะเอาไป สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะเวลขอบทองนะคะ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะใครสนใจนะคะมาดูมาชมได้เลยนะคะ ที่ร้านพูลูนยางแตกนะคะสนใจติดต่อได้ที่เบอร์ค่ะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า นะคะหรือว่าแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หก ห้า เก้า ค่ะร้านอยู่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลองเจ็ดนะคะจังหวัดปทุมธานีนะคะนี่ค่ะหรือว่าใครอยากจะมีล้อเดิมล้อแต่งนะคะล้อเดิมเป็นแม็กนะคะสภาพไหนก็ได้เลยนะคะอยากจะมา turn นะคะ turn ล้อราคาก็จะลดลงอีกราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะต่างจังหวัดค่ะมีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะมีค่าส่งแล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะหรือว่าใครอยากจะมาดูมาชมของที่หน้าร้านค่ะเข้า Google แล้วก็พิมพ์ว่าร้านพูลูนยางแตกนะคะ จี พี เอส มาถึงหน้าร้านเลยนะคะฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ